คนนั้นเหมือนกับการต่อสู้ครั้งที่ผ่านผ่านมาเลยค่ะ นั่นสิ หรือว่ายอมแพ้ไปแล้ว ฉฉันไม่แน่ใจค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราจะประมาทไม่ได้เด็ดขาด อะ มีข่าวดีละอีกไม่นานก็จะซ่อมเรืออุดาปทิส อุณาพิสทิมเสร็จแล้ว งั้นเหรอคะ ข่าวดีจริงๆด้วย ทุกคนทำได้ดีมากเลยค่ะ อันที่จริงฉันก็กังวลอยู่เหมือนกัน แต่ก็ดีแล้วล่ะ พอใช้อุปกรณ์ประมวลผลของเรือมาช่วย ก็ซ่อมเสร็จได้เร็วกว่าที่คิดน่ะ อย่างนี้เองเหรอคะ เจ้านี่มีประสิทธิภาพสุดยอดไปเลยนะคะ ถ้างั้นตอนนี้ถ้าทำลายเครื่องทะลุมิติของพื้นที่ที่สี่เราก็จะเปิดใช้งานวงจรระเบิดตัวเองของเราได้แล้ว ก่อนจะระเบิดจะทำงานมันยังพอมีเวลาอยู่อีกนิดหน่อย พวกเราก็ใช้ช่วงเวลานั้นเดินเรือรบอุณาพิสทิมและหนีออกมาก็พอแล้ว ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปคือการต่อสู้กับเวลาแล้ว ตั้งสติกันไว้ให้ดีๆ ถ้างั้นขอให้โชคดีนะ ค่อยยังชั่วนะคะ ลีโอ แบบนี้คงไม่ถึงกับต้องใช้อุปกรณ์หลบหนีของคุณแล้วค่ะ อืม พวกเรามาถึงหน้าพื้นที่พิเศษ และตอนนี้กำลังเข้าปะทะกับศัตรูแล้วค่ะ โถ่เอ้ย ไม่เข็ดไม่หลาบไม่จำกันบ้างเลย การป้องกันอย่างหนาแน่น ยังไงแต่ที่นี่ก็ถูกทำลาย มันก็ขึ้นอยู่กับเวลาแล้วค่ะ เอาแน่จริงก็แห่เข้ามาสิ ถ้าทำลายห้องควบคุมได้สำเร็จจะติดต่อไปนะคะคุณครูสำเร็จแล้วละ ทำลายเครื่องหลุมมิติที่สี่เสร็จแล้ว แฮกเข้าระบบพื้นที่เรืออัธราซิสทั้งหมดสำเร็จยืนยันอัตราการยืนยันสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านี้ก็เปิดใช้งานวงจรระเบิดตัวเองของเรือนี้ได้แล้ว ทุกคนเตรียมพร้อมแล้วส่งสัญญาณมาด้วยล่ะ พอเปิดใช้งานวงจรระเบิดตัวเองแล้ว มันจะยกเลิกอีกไม่ได้ เพราะงั้นรีบกลับไปเรืออุณาพิสทิมให้ทันทีล่ะ ค่ะ ตอนนี้พวกเรากำลังทำลายห้องควบคุมเรียบร้อยค่ะ ชิโรโกะจังล่ะ พื้นที่ที่รุ่นพี่ชิโรโกะถูกขังอยู่ คุณครูอยู่ที่นั่นค่ะ เปิดประตูห้องที่ชิโรโกะอยู่ คุณครู ชิโรโกะไม่เป็นไรใช่ไหม ฉันอยากจะพูดอะไรเยอะเลย แต่ตอนนี้คงต้องรีบหนีก่อนแล้วกัน อืม ไปกันเถอะ เรื่องอื่นไว้ค่อยคุยกันทีหลัง รุ่นพี่ชิโรโกะไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ไม่เป็นไร ฉันจะคุ้มกันคุณครูกลับไปเอง ค่ะ ถ้างั้น มาที่เรืออุณหพิทิมที่อยู่พื้นที่ที่หนึ่งนะคะ ฉันจะคอยบอกทางให้ เออ ฝากด้วยล่ะ ไปเถอะค่ะครู เออ